5 4 3 2 1 เพราะทุกวันคือสงคราม อะไรเนี่ย ไม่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  ฮัลโหลครับ มันใช่เวลาไหมเนี่ย พัง ไอ้ด้วยด้วย Mister Help Me มาแล้วครับ ผม Mister Help Me จะมา help you อีกแล้วนะครับ เร็วๆเลย ปัญหาที่เราอาจจะมองข้ามของคนในยุค New Normal นี้ คงหนีไม่พ้นดวงตาที่เป็นหน้าต่างของหัวใจนั่นเองนะครับ อีกนานไหมพี่ สองโรคที่คนส่วนใหญ่อาจจะเป็นกันได้ ก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อม และต้อกระจก ขนาดนั้นเลย มันจะส่งผลให้การรับภาพเปลี่ยนไป สายตาสั้นยาวผิดปกติ เป็นต้อมองอะไรก็ขุ่น จอประสาทตาเสื่อม มองอะไรก็ไม่เคลียร์ นี่มันเรานี่นา ไม่เป็นไรครับ ยังไม่สายไป มาเริ่มดูแลสุขภาพตากัน และทำความรู้จักกับสารอาหารบำรุงสายตาอย่างลูทีน กับผมเลยครับ ลูทีนนั้นเป็นสารที่อยู่ในแก้วตาและจอประสาทตา ตรงจุดกึ่งกลางที่เรียกว่ามาคูล่าที่ทำหน้าที่โฟกัสให้ภาพคมชัดละเอียด และมองในที่มืดหรือสว่างได้ไม่มีปัญหา อาจจะนึกภาพไม่ออก ถ้ามาคูล่าปกติก็เหมือนเราดูภาพแบบ 4K แต่ถ้าจุดกึ่งกลางของจอประสาทตาเสื่อมเมื่อไหร่ เราจะเห็นภาพชัดเพียง SD 240 แล้วลูทีนนี่แหละ ที่จะไปช่วยให้ส่วนมาคูล่าตรงนี้ ไม่เสื่อมหรือทำงานแย่ลงจากปัจจัยต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. การใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันทั้งอาหารการกิน ผักผลไม้ มีสารอาหารคงเหลือน้อยมาก การจะหาลูทีนหรือสารต้านอนุมูลอิสระจากอาหารแทบจะเป็นเรื่องยากและไม่เพียงพอต่อร่างกาย ลองถามตัวเองว่าแต่ละวันเราทานไข่แดงไขมันสัตว์ ผักสีเข้มผักหลากสีทุกวันไหม และในปริมาณเท่าไหร่ แต่หากเราเสริมด้วยลูทีนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยลดการเสื่อมและการเกิดโรคตาได้ สบายตาสบายใจปิ๊งปิ๊ง 2. ใครบอก 30 ยังแจ๋ว 50 ยังเจ๋ง สุขภาพอาจจะสร้างได้ด้วยการออกกำลังกายนะครับ แต่สุขภาพตาสร้างไม่ได้ เพราะลูทีนเป็นสารที่อยู่ในร่างกายก็จริง แต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ และจะเสื่อมลงเรื่อยๆ จากอายุที่เพิ่มมากขึ้น หรือกรรมพันธุ์ ใครรู้ตัวก็หาลูทีนมาทานกันเถอะครับ ผมขอสักขวดสิครับ 3. ปัญหาใหญ่ของคนยุค New Normal ลืมตาตื่นเช้ามาจับมือถือเป็นอย่างแรก สายหน่อยก็จิบกาแฟเช็คเฟซช้อปปิ้งตอบไลน์ลูกค้า เรียนออนไลน์ ไหนจะคุยซูมกับลูกค้าอีก ทำงานหน้าจอยาวๆไป ตกเย็นคิดจะพักคิดถึงซีรีส์เกาหลี ก่อนนอนขอแชทสักหน่อย รู้ไหมครับว่านี่ นี่ นี่ และนี่ปล่อยแสงรังสี blue light เข้าตาเรา ที่เป็นตัวการหลักในการทำลายจอประสาทตา Oh no ปัญหาการใช้สื่อต่างๆ ในยุคนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจำเป็นต้องอยู่กับแสงสีฟ้านี้ตลอด 24 ชั่วโมง ดังนั้นเราจึงต้องการนี่ แว่นตากันแสงสีฟ้า ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนแล้วครับ เพราะแค่ทานลูทีน ลูทีนนั้นจะทำหน้าที่เป็นแว่นกันแสงให้เราป้องกันการเสื่อมของกระจกตาได้ง่าย ๆ เลยนะครับสามปัจจัยดังกล่าวสำหรับคนวัยเรียนวัยทำงานอย่างเราแทบจะหลีกเลี่ยงในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป เรามาเริ่มดูแลสุขภาพตาด้วยลูทีนกันดีกว่านะครับ